สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้ว หกจุดสอง แล้วนะคะ ใกล้จะจบแล้วนะคะ บทนี้มีแค่ หกจุดสี่ เท่านั้น เป็นบทง่ายๆสั้นๆ รวบรัดจับใจความง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างแผนภาพกล่องกันนะคะ สร้างแผนภาพกล่องไม่ยาก เมื่อวานเราหาเป็นแล้ว เอ้ย คาบที่แล้วเราหาเป็นแล้วใช่ไหมคะ เราหา คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม เป็นแล้ว เราก็แค่มาวาดกล่องต่อแค่นั้นเอง เมื่อวานหาสามตัว วันนี้หาห้าตัว มันอยู่ในข้อมูลอยู่แล้วนะคะ ต่อกันดีกว่า เจ็บคอมาก อ้าว แผนภาพกล่องก็คือแผนภาพที่เราแสดงการกระจายของข้อมูลโดยประยุกต์ใช้จากควอไทล์ของคาบที่แล้วนั่นเอง เอามาสร้างเป็นกล่องนะคะ อันนี้อ่านโดยสรุป เทคนิคการทำก็คือ ขั้นแรกเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะ ตามตามคาบที่แล้วเลย พอเรียงเสร็จแล้วก็ไปหาค่าควอไทล์ใช่ไหมคะ ที่เราหาเมื่อวาน ที่เขียน คิว สอง ก่อนเพราะว่าเราหากลางสุดก่อน กลางสุดก็คือ คิว สอง จากนั้นก็ไปหากลางซ้ายมันคือ คิว หนึ่ง แล้วก็ไปหากลางขวาก็จะคือ คิว สาม นั่นเอง ส่วนวันนี้ที่ตามมาก็คือค่าต่ำสุดและสูงสุด ก็คือตัวที่เราเรียงลำดับแล้วอยู่ซ้ายสุดกับอยู่ขวาสุดนั่นเองนะคะ ก็ครบห้าตัวเพื่อจะไปวาดกล่องนะคะ เอาข้อมูลที่ได้มาไปเขียนบนเส้น จำนวนจากน้อยไปมากนะคะ หนูต้องวาดสเกลเส้นจำนวนก่อน จะแบ่งสเกลทีละเท่าไหร่ก็ได้ แต่ทั้งเส้นต้องนับเท่าๆกัน อย่างเช่นหนูนับหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า สิบ ถ้าเป็นสี่ละสองก็ต้องสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย คือแบ่งสเกลให้เท่ากัน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า กล่องไหนมันจะแคบกล่องไหนมันจะกว้าง ความสำคัญอยู่ที่ไซส์ของกล่องนะคะ อ้าวไปต่อ จากนั้นก็เอาค่าที่เราหาได้ในข้อสองไอ้ห้าตัวนั้นน่ะมาใส่บนเส้นจำนวนนะคะอ้าวนี่คือต่ำสุด ต่ำสุดเท่าไรใส่ไว้ก่อนเลย จากนั้นควอไทล์ที่หนึ่งที่เราหาได้ที่เราตอบกันครั้งที่แล้วอะตัวแรกนะคะ แล้วก็ไป ข้อสอง คิว สอง นั่นเอง แล้วก็ควอไทล์ที่สาม คิว สาม ปิดท้ายด้วยค่าสูงสุดของโจทย์ที่เขาให้มาเลขต่ำสุดอยู่ซ้ายสูงสุดอยู่ขวา เพราะเราเรียงจากน้อยไปมากใช่ไหมคะ พอเสร็จแล้ว เราก็จะสร้างกล่องสี่เหลี่ยม ก็คือวาดรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง วาดรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ ระหว่างควอไทล์ที่หนึ่งกับควอไทล์ที่สองก่อน ตรงนี้วนไปเลยหนึ่งกล่องนะคะ เฟิบเฟิบเฟิบจากนั้นอีกกล่องหนึ่งก็มันก็จะอยู่ระหว่างควอไทล์ที่สองกับควอไทล์ที่สาม เฟิบ ได้แล้วนะคะ เชื่อมทีละส่วน จากนั้นพอได้อย่างนี้แล้วเราก็เอาไปเขียน whisker whisker นะจ๊ะ whisker รู้จัก whisker ไหม whisker นะ ไม่ใช่วิสกี้ <laughs> whisker โอ้ย ว่าแต่ทุเรศจริงๆเลยเรา <laughs> whisker ก็คือแขนสองข้างของมันที่เชื่อมตั้งแต่ คิว หนึ่ง ออกมาค่าต่ำสุด จาก คิว สาม ไปค่าสูงสุดนั่นเอง ตรงนี้เราเรียกว่า whisker นะคะ ซึ่งในบางข้อมันจะไม่ได้หน้าตาสวยแบบอันนี้นะคะ มันอาจจะมีกล่องแคบกล่องใหญ่ หรืออาจจะรวบกันได้ออกมาเป็นกล่องเดียว หรืออาจจะมีแขนสองข้างเท่ากัน หรือแขนไม่เท่ากัน หรือไม่มีแขนก็ได้ มันแล้วแต่ข้อมูลนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆก่อนหน้าตามันจะออกประมาณนี้นะ ที่เขาเรียกว่าแผนภาพกล่องนะคะ อ้าว ไปต่อ อ้าว คราวนี้ เมื่อกี้ อันนี้คือหน้าตานี่นะ ที่เมื่อกี้บอกแล้ว อันนี้เรียกว่ากล่อง ที่ป่องป่องสี่เหลี่ยมเนี่ย เราเรียกว่ากล่อง ส่วนตรงนี้เรียกว่า whisker ถ้าความสั้นยาวของกล่องก็คือนี่ไง กล่องนี้มันกว้างกว่าใช่ไหมคะ กล่องนี้มันแคบกว่า ถ้าเรามีจำนวนสมาชิกอยู่เท่ากัน ไปอยู่ในเนี้ย มันก็จะเป็นไงคะ กล่องยิ่งกว้างเราก็ยิ่งโล่ง ก็ถึงเหมือนมีการกระจายตัวมากนะคะ แต่ถ้ากล่องยิ่งแคบแต่คนเท่าเดิมมันก็อึดอัด เหมือนกับว่าอันนี้คือ ห้องประชุม ศรีนครใช่ไหมคะ ใหญ่มาก ส่วนอันนี้คือ คืออะไรดีนะ คือห้องเรียนของเราละกัน เทียบไซส์เป็นยังไงคะ เราจำนวนห้อง เอ้ย จำนวนคนในห้องอะเท่าเดิม แต่เราอยู่ในห้องเนี่ย มันก็ต้องแน่นกว่าการไปอยู่ในหอประชุมใช่ไหมคะ อันนี้คือการเปรียบเทียบกล่องให้ดู ทุกกล่องต้องมีคนอยู่เท่ากันหมดนะคะ แล้วมันจะหนาแน่นหรือจะกระจายมันอยู่ที่ไซส์ของกล่อง คือไซส์ห้องที่เราจะอยู่นะคะ แล้วส่วนที่มันแบ่งออกมา ต้องมาแบ่งออกมาเป็นทั้งหมดสี่ส่วน เห็นนะ ตั้งแต่อันนี้ โอ้ย ทำไมเป็นคนที่วาดอะไรไม่ตรง ถ้าแบ่งมาตรงนี้คือ ต่ำสุดใช่ไหมคะ อันนู้นคือ สูงสุด ถ้าแบ่งตรงนี้ฟึบ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่หนึ่งใช่ไหมลูก ตรงกล่องนี้ก็ถึงคิวนี้ อันนี้เป็นส่วนที่สอง แบ่งตรงนี้นะ ตามจุดเนี่ย อันนี้คือส่วนที่สาม แล้วตรง whisker ท้ายนี่คือส่วนที่สี่ ไซส์กล่องแต่ละห้องไม่เท่ากันเลย แต่จำนวนคนที่อยู่มีสี่ส่วนเท่าๆกันก็ต้องคือ กล่องละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในนี้ก็ต้องมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในนี้ก็ต้องมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กล่องขวาก็ต้องมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ whisker ขวาปีกท้ายนี่ก็ต้องมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบก็คือถ้ามีคนทั้งหมด หนึ่งร้อย คนในนี้ ก็ต้องอยู่ห้องละ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ห้องละ ยี่สิบห้า คนนะคะ พอห้องละ ยี่สิบห้า คน ห้องไหนเล็กสุด หนูดูตรงข้างล่าง อันนี้มีหนึ่งช่อง สองช่อง ห้องนี้เล็กสุด แต่มี ยี่สิบห้า คน แสดงว่าห้องนี้อึดอัดสุดเลย หนาแน่น แน่นมาก ใช่ไหมคะ ส่วนห้องที่โล่งที่สุดคือห้องไหน ดูสิ อันนี้มี สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้มี สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันที่โล่งที่สุดคืออันนี้ อันนี้ก็จะกระจายเยอะสุด ใช่ไหมคะ เพราะห้องใหญ่สุด แต่มีคนเท่ากันไง อืม เพราะฉะนั้นห้องเนี้ย whisker ท้ายเนี่ย มันจะสบายสุดเลย โล่งสุดนะคะ อันนี้คือการเปรียบเทียบนะ นี่พูดไปจนถึงคาบสุดท้ายเลยนะเนี่ย สรุปโดยรวม แต่วันนี้เราจะไปหัดแค่วาดกล่องให้เป็นก่อน วันนี้ต้องวาดกล่องนะ ตั้งใจนะ ตัวอย่างที่หนึ่ง มีข้อมูลมาทำแบบคาบที่แล้วก่อนเลย ก็คือเรียงลำดับจัดแถวใหม่เดี๋ยวนี้ให้ครบทุกตัวนะคะ พอเรียงแล้วอย่าลืมไปเช็คข้อมูลนะว่าครบหรือไม่ครบ จากนั้นพอเรียงแล้วทำไง หาคนกลาง กลางสุดก่อนอยู่ตรงไหน เลขอะไรอยู่แถวนี้แน่นอน กลางสุดคือเลข ห้า ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นคิวอะไรคะ คิวสอง ใช่ไหมคะ อยู่กลางสุดเลขห้า ต่อไปเราก็ต้องไปหาโซนซ้าย เราจะไม่นับรวมไอ้ตัวที่หมายไปแล้วนะ เราจะตัวที่เหลือ มาตรงนี้ หาคนกลางของโซนซ้ายก็คือเลขสาม มันก็จะเป็นคิวหนึ่ง พอท้ายที่หนึ่งนั่นเอง เลขสาม จากนั้นก็ไปหาโซนขวา ตัวแทนฝั่งขวาเอามาหนึ่งคน คนกลางสุดคือเลข หก เป็นควอไทล์ที่สามนะคะ พอได้ครบสามตัวแล้ว ค่าต่ำสุดคืออะไร ต่ำสุดของข้อมูลชุดนี้คือเลขศูนย์ อันนี้ต่ำสุดนะ น้อยสุดนั่นเอง ส่วนค่ามากสุดหรือค่าสูงสุดของเราคือเลขสิบสี่นะคะ อันนี้ ค่ามากที่สุด ค่า max นั่นเองอะนะ ค่ามากคือค่า max ค่าน้อยคือค่า min mini mini เดียวเองอ้าวคราวนี้พอได้เสร็จแล้วห้าตัวห้าตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวที่หมายหัวเราจะไปวาดกราฟ เอาเส้นจำนวนมาก่อนเส้นจำนวนมาแล้วแบ่งสเกลให้เท่ากันโดยดูที่ จำนวนที่เขาให้มาที่เราเรียงแล้วเนี่ยต่ำสุดคือศูนย์สูงสุดคือสิบสี่ข้อมูลมันใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นนับทีละหนึ่งได้เลยโดยเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมคะหนูไม่เริ่มจากศูนย์ได้ไหมได้แต่ต้องเริ่มให้มันน้อยกว่าศูนย์นะเริ่มจากลบหนึ่งลบสองอะไรอย่างนั้นนะได้นะคะแต่ถ้าเริ่มจากสองได้ไหมไม่ได้เพราะหนูจะไม่มีที่เก็บของพี่ศูนย์บนเส้นจำนวนต้องสามารถเก็บเลขที่เราหมายหัวได้ทุกตัวนะคะเขียนเกินได้ห้ามเขียนขาด ครูนับทีละหนึ่ง เอาศูนย์ถึงสิบสี่มา แล้วก็เอาจุดที่เราหมายหัวเนี่ยมาลงไว้ฟึบศูนย์มา mark ไป พี่ min ของเราก็จะเป็นเลข ศูนย์ใช่ไหมคะต่อไป ควอไทล์ที่หนึ่งคือเลขสาม ใส่ไป ต่อไปควอไทล์ที่สองคือเลข ห้าใส่ไป ควอไทล์ที่สามคือเลขหก ใส่ไป แล้วก็ตัวสุดท้ายคือสิบสี่ค่า max ค่าที่เยอะที่สุดใช่ไหมคะอ้าวใส่ไป พอได้แล้ววาดกล่อง วาดกล่องเราต้องเชื่อมตรงควอไทล์หนึ่งกับควอไทล์สองก่อนนะ อ้าววาดไปกล่องแรก กล่องที่สองก็ต้องควอไทล์ที่สองกับควอไทล์ที่สามเชื่อมต่อเฟิร์บ กล่องที่สองเสร็จแล้ว หรือยังยังอย่าลืมแขนของมันแขนที่เชื่อมระหว่างพี่มินกับพี่แม็กนะคะฟึบวาดไปนี่ตรงกลางห้ามโยงนะตรงกลางต้องห้ามโยงเพราะกล่องมันต้องเป็นห้องโล่งๆเราจะไม่มีอะไรกีดขวางนะคะมันจะมีช่วงกล่องอย่างนี้นะคะเส้นเราโยงแค่จากควอหนึ่งไปมินจากควอสามไปแม็กนะคะเสร็จแล้วข้อแรก โอเคนะ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวนี้เลขน้อยหน่อย ประการแรกเรียงลำดับจากน้อยไปมากฟึบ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 หมุนตัวเลขออกมาแล้วสี่ ห้า เจ็ด เก้า สิบ สิบสอง สิบเจ็ดอ้าวเลขยังใกล้เคียงกันอยู่ หากลางสุดคือเก้าอันนี้ควอไทล์ที่สองใช่ไหมคะต่อไป ซ้ายได้เป็นพี่ห้าตัวแทนคือควอไทล์ที่หนึ่งฝั่งขวามีสิบ สิบสอง สิบเจ็ดตัวกลางก็ต้องเป็น สิบสองควอไทล์ที่สามใช่ไหมคะจากนั้นได้แล้วพี่แม็กพี่มินเราเป็นเท่าไหร่ล่ะ อ้าวเลขสี่ก็จะเป็น ต่ำสุดใช่ไหมคะ เลขเจ็ดก็จะเป็น สูงสุดครบห้าตัวแล้ว สี่ ห้า เก้า สิบสอง และสิบเจ็ด นะ สี่ ห้า เก้า สิบสอง และสิบเจ็ด เอาไปใส่ในกราฟ นับทีละ หนึ่งเหมือนเดิม เลขจะได้มีพอนะคะ อ้าวไปต่อ ต่ำสุดคือเลขสี่ใช่ไหมคะ ต่ำสุดคือเลขสี่ตามด้วยเลขห้าตามด้วยเลขเก้าตามด้วยเลขสิบสอง และตามด้วยเลขสิบเจ็ดใส่ครบแล้ว มาเติมเลขกัน ต่ำสุดคือสี่ นี้ข้อหนึ่งคือเลขห้า ข้อสองเลขเก้า ข้อสาม สิบสอง และ แม็กคือสิบเจ็ดก็คือเอาเลขที่เราหมายหัวมาเติมนั่นเอง ต่อไปวาดกล่อง นี่นะ ต้องเชื่อม คิว หนึ่ง กับ คิว สอง ก่อน ฟึบ จากนั้นเชื่อม คิว สอง กับ คิว สาม ต่อด้วยกล่องสี่เหลี่ยมเท่าเดิมนะ ฟึบ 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 เอาให้ความสูงเท่ากัน โดยกล่องจะต้องค่อมจุดตรงกลางพอดีนะ เส้น เส้นกิ่งเราต้องไม่เอียงนะคะ ไม่เอียงไม่ต่ำนะ ต้องกลางแกนพอดี คราวนี้ก็โยง whisker ฟึบ จบแล้ว อืม แค่นี้เองนี่คือเรื่องการวาดแผนภาพกล่อง ได้เนาะ อ่า ตั้งสติให้ดีฝึกวาดมือก็ได้นะคะ เพราะต้องไปได้ไปใช้ต่อแน่นอน สำหรับคนที่เรียนต่อ เอาพอเป็นแล้ว ก็ไปทำใบงาน ใครงงตรงไหนไปย้อนแล้วก็สต็อปดูนะคะ ค่อยๆฝึกนะคะ อยากเก่งต้องขยันนะคะ ไปเลย ทำ worksheet แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในสไลด์หน้าเหลืออีกสองสไลด์เท่านั้นสู้ๆ อย่าลืมทบทวนด้วยนะ อันไหนไม่ได้รีบไปทบทวน เพราะเราจะสอบปลายภาคแล้ว เทอมนี้เกรดสำคัญนะคะ เกรดเฉลี่ยห้าเทอมในการสมัครเรียนต่อนะคะ อย่ามาเสียดายตอนหลัง ถ้าตัดเกรดแล้วไม่มีการเรียกร้อง ไม่มีการอัปใดๆทั้งสิ้น แม้แต่หนึ่งตัวก็ไม่ช่วยนะคะ ต้องสตาร์ตตัวเองตั้งแต่ก่อนตัดเกรดนะคะ ตัดเกรดแล้วไม่มีสิทธิ์เรียกร้อง โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่